สวัสดียามเช้า วัน อังคาร ที่ 8 มิถุนายน 2564 ครับผมนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนุกกี้คาวาอินะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงการเดินทางนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ ฝนตกปรอยๆนะครับ ยังไม่หยุดดีนะครับ ตกตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อดิศรก็ หลับ ไม่รู้เรื่องเลยฝนตกแบบ รู้สึกว่าจะทั้งคืนมั้งความรู้สึกนะครับ ก็ไม่ได้ดูเวลานะครับ ภาพบรรยากาศด้านหน้าเนี่ย ขับรถก็ยากยากครับ ขับรถยากมากเลย มันตกนะครับ มันมีน้ำนะครับ มันมีน้ำขอบข้างทาง ต้องได้ขับเลนในนะครับ วันนี้เป็นวันที่ลุงพลจะเดินทางไป เข้าพบกรรมาธิการนะครับ ไปพบท่านศิระเจนจาคะนะครับ แล้วก็ไปพบทนายตั้มสิทธาที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็กำหนดการนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าเป็นช่วงไหนนะครับ แต่ลุงพลน่าจะเดินทางช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ก็ ขึ้นเครื่อง ชั่วโมงหนึ่งก็ถึงกรุงเทพครับเผื่อเดินทาง ก็ น่าจะเป็นช่วงบ่ายของวันนี้เนาะ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ ก็รอดูกันนะครับ กำหนดการต่างๆก็รอดูนะครับ วันนี้ก็มารุ้นกันครับที่บ้านกกอกนะครับ มารุ้นกันที่บ้านกกอกว่า ก่อนที่ลุงจะเดินทางลุงจะออกมาทักทาย ที่หน้าบ้านหรือเปล่า เพราะว่า ตอนนี้ก็ เป็นช่วง จะ 10 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวตัดไปภาพหน้าบ้างนะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับ ไฟเขียวพอดีเลย ให้ชมบรรยากาศระหว่างเดินทาง นี่ก็เส้นทางสายเต่างอยนะครับ เส้นทางสายเต่างอย ฝนเริ่ม น่าจะหยุดแล้วนะครับแต่ก็ยังมี ตกป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กมาหน่อยหนึ่งนะครับ บรรยากาศแบบนี้ชาวนาก็ จะอยู่บ้านทำไมล่ะครับ <laughs> ถ้าเป็นชาวนาตัวจริงนะครับฝนตกแบบนี้เขาต้องลงนานะครับ ทำไมต้องรีบลงไปนาเพราะว่าไปดูน้ำนะครับ ไปดูน้ำในทุ่งนา ไปไถนานะครับไปตกกล้านะครับเตรียมดำนาได้แล้วนะครับ ฝนแบบนี้นะครับ อดิศรคุ้นชินมาตั้งแต่เด็กนะครับ เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องไปไหนละครับลงทุ่งนะครับลงทุ่งนานะครับ แถวภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าทุ่งนะครับไปทุ่งไปนานะครับ ไม่ใช่ทุ่งนะครับ แต่ที่จริงภาษาไทยเขาจะพาเรียกว่าทุ่งนาใช่ไหมครับทุ่ง มีสระอุนะครับ ทอทหารสระอุงองูไม้เอกทุ่งนาแต่ ภาษาอีสานนะครับ เวลาเขาพาเรียกบางทีเขาไปท่งไปท่งนะครับ จะตัดสระอุออกนะครับไปท่งไปท่ง <laughs> ไปท่งนานะครับไปทุ่งนานะครับ ความหมายเหมือนกันนะครับไปที่นานั่นแหละครับ ตกอีกแล้วนะครับดูจากฝนกระจกหน้ารถผมนะครับ ผม ปัดออกแล้วก็ยังตกอยู่นะครับยังตกปล่อยๆอยู่ ดูว่าฝนตกปล่อยๆ ตอนแรกว่าจะอยู่ตัด หญ้านะครับ ตอนแรกตั้งใจเมื่อวานนี้นะครับว่าจะวันนี้ว่าจะตัดหญ้าที่บ้าน <laughs> ฝนตกแบบนี้ มันใบ หญ้ามันโดนน้ำแล้วมันจะเหนืดนะครับ มันจะตัดได้ช้า เดี๋ยวเป็นวันหลังเดี๋ยวค่อยตัดนะครับ พรุ่งนี้ก็ตรงกับวันพระอีกนะครับก็เลื่อนไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาวันที่ ท้องฟ้า มีแดดออกนะครับมีแสงแดดออกนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงนี่แล้ว บางที มัน บางคนก็อาจจะชอบฝนนะครับ บางคนก็ชอบหนาว บางคนก็ชอบอากาศร้อนนะครับ คนแต่ละคนเรา ความชอบไม่เหมือนกันนะครับ คนที่ชอบฝนก็ ภูมิอากาศอาจจะแห้งแล้ง การที่ฝนตกนี่คือชีวิตของคนหนึ่งคนที่อยู่ในพื้นที่แห้งแล้งนะครับ กับอีกอย่างคนที่ชอบฝน ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูทำนานะครับ ที่นาที่ ยังไม่ได้ฝน ฝนยังไม่ตก ตกยังไม่พอ น้ำยังไม่เต็มคันนาเนี่ย ก็ต้องชอบฝนนะครับ ถ้าไม่ชอบฝนนี่ <laughs> ไม่ได้ทำนา ถ้าไม่ได้กินข้าวนะครับ น้ำคือชีวิตครับผม น้ำคือชีวิต ขาดน้ำไม่ได้นะครับ เนี่ยแถวเนี้ยยังไม่ได้ดำนาเลย น้ำไม่มีนะครับ น้ำไม่มี แต่ถ้าเป็นนาหวานเนี่ยป่านนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ ฝนแค่นี้นาหวานก็ได้แล้ว เพราะต้นข้าวไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเป็นนาดำนี่ยังดำปักดำไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำไม่พอ มันต้องใช้ น้ำปริมาณเยอะในการทำให้ต้นข้าว พยุงตัวนะครับ เพราะว่าใช้ น้ำในการพยุงตัวของต้นข้าวนะครับ ปักดำลงไปใน ดินเนี่ย ถ้าขาดน้ำก็พยุงตัวลำต้นยากนะครับ กับอีกอย่างมันก็จะเป็นขี้ตมติดมือเรานะครับ เวลาปักดำ อันนี้จากประสบการณ์ตัวเองนะครับ ถ้าผิดต้องขออภัยนะครับ อันนี้เล่าจากประสบการณ์ตัวเอง ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางใกล้ถึงเต่างอยแล้วนะครับ อีกไม่กี่อึดใจเราจะถึงเต่างอยนะครับ <coughs> ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า ตกทั่วทั้งสกลทั้งกาฬ มุกดาหารนะครับ พายุฝนก้อนนี้ใหญ่มาก อันนี้ก็เดินทางมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ รถอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็ การเดินทางค่อนข้างจะ ใช้ความเร็วได้จำกัดนะครับ ความเร็วจำกัด เพราะว่าถนนเนี่ยมันเปียกชื้นแล้วก็ มันจะมีน้ำนะครับ เจิ่งนองอยู่ทำให้การใช้รถใช้ถนนก็ จะต้อง Safety first นะครับ ความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในการใช้รถใช้ถนนนะครับ แล้วก็มีบางช่วงที่เป็นการ ทำถนนนะครับ เป็นบางช่วงที่มีการทำถนนหนทาง ก็ลำบากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เรา ก็ใช้ความเร็วพอประมาณนะครับ ไม่เกิน 90 ครับ อาจจะได้ยินเสียง ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่านะเสียงลมนะเสียงลม วันนี้อากาศน่าจะเย็นเย็นนะครับ ความร้อนหายไปครับที่กกอก วันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแบบนี้ความร้อนหายนะครับ ความเย็นมา มีความเย็นปกคลุม ความเย็นมาดีอย่างหนึ่งนะฮะ ทำให้อุณหภูมิเครื่องในการไลฟ์สดเนี่ยก็ ไม่ร้อนนะครับ เครื่องไม่ร้อน นะครับ แต่เสียดายวันนี้ก็อย่างที่ว่าไปนะครับ ก็ ถ้าเกิดช่วงบ่ายๆมาลุงเดินทางก็คง วันนี้ก็คงคอนเทนต์ก็คงจะ หาคอนเทนต์น้อยนะครับนะวันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าจะได้ไปส่งคุณลุงด้วยหรือเปล่านะครับเผื่อตามขบวนไปนะครับ รอชมนะครับเผื่อได้ไปนะครับ รอดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนุกกี้คาวาอิและช่องอดิศรสกลนครด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะฮะคลิปนี้บ๊ายบาย ไปเจอกันที่กกอกจ้า